กลับมาที่ NBT สงขลาบ้านเรานะครับวันนี้ NBT สงขลาเองก็เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้นะครับต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนอันซอเรียอัตตีนียะจังหวัดสตูลนะครับเข้าศึกษาดูงานด้านสื่อโทรทัศน์สร้างแรงบันดาลใจสู่การศึกษาต่อครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่น้องๆนักเรียนและคณะครูจากโรงเรียนอันซอเรีย อัตนีฮัตตีนียะอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจำนวน 50 คน เข้าศึกษาดูงานการผลิตรายการโทรทัศน์และการออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจสู่การศึกษาต่อรวมทั้งเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้ประสบการณ์จริงโดยมีนายปฐมพงษ์แก้วบัณฑิตผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาบุคลากรและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับและบรรยายให้ความรู้แก่น้องๆนะครับ เมื่อน้องๆเดินทางมาถึงก็ได้รับชม VTR แนะนำบทบาทภารกิจของ NBT สงขลาซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ทำหน้าที่เป็นองค์กรที่มีการสื่อสารสร้างความเข้าใจข่าวสารและนโยบายรัฐบาลที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนครอบคลุมพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้และรับฟังบรรยายรูปแบบการทำงานของแต่ละฝ่ายทั้งฝ่ายรายการโทรทัศน์นะครับฝ่ายข่าวฝ่ายช่างเทคนิคและฝ่ายธุรการครับ
จากนั้นนะคะพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้นำน้องนักเรียนและคณะครูเข้าชมการออกอากาศสดรายการแหลงข่าวชาวใต้ช่วงพิราบคาบข่าว ซึ่งออกอากาศสดนะคะผ่านโทรทัศน์ดิจิทัลช่อง 11 NBT South โดยน้องๆต่างให้ความสนใจรับชมกระบวนการผลิตรายการสดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ทั้งการถ่ายภาพ การกำกับภาพ การควบคุมภาพและเสียง ระหว่างการออกอากาศที่บริเวณห้องควบคุมการออกอากาศ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับน้องๆเป็นอย่างมาก ทั้งนี้การเปิดบ้านให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ และเห็นการทำงานจริงของ NBT สงขลาจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการเลือกศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และสามารถนำความรู้ที่ได้ต่อยอดสู่การเรียนของน้องๆได้ในอนาคตค่ะ
นี่บรรยากาศเมื่อเช้านี้นะครับห้องสตูดิโอของเรา
ค่ะ
ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับมีน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยมายืนดูอยู่เต็มเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ของน้องๆนะครับที่จะได้เรียนรู้ในการนำไปต่อยอดในอนาคตว่าตัวเองเนี่ยอยากทำอาชีพนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยผู้ประกาศเราถามไปว่าน้องๆเนี่ยใครอยากเป็นผู้ประกาศบ้างใครอยากเป็นช่างกล้องยกมือประมาณ1คนถ้วน
ค่ะ <laughs> ตอนนี้แต่เคสเชื่อแน่ว่าหลังจากนี้จะเป็นแรงบันดาลใจแล้วแหละหลายคนอาจจะมีความ มีแรงบันดาลใจเพราะมาเห็นของจริงว่าเขาทำงานกันแบบนี้
น่าทำเนาะ
น่าทำน่าจะไปศึกษาด้านนี้นะคะ
<laughs> ครับ